ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
หวังว่าเราจะอยู่ถึงเช้านะโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรโอ้ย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 มาเยอะเลยมันอยู่นั่นโอ้ยทุกคนมันโรคจิตโอ้ยไกลมากเลยมายิงเลเซอร์ลูกตายิงเลเซอร์ได้ไม่ไม่ไม่ฉันว่าแกต้องแบบว่าแกต้องแบบมาใจดีแล้วก็มาใจร้ายทีหลังแน่ๆโอ้โห ว่าเลย โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองมื้อนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงเนาะโอ้โหเป็นแบบว่ามีคนขอมาบักหลายๆเลยเนาะแบบขอให้เอาชีวิตรอดในนั่นนั่นนั่นนี่กะหวานก็มาเฮ็ดให้ละเด้อหวังว่าทุกคนจะมักกันเนาะโอเคเอ้ย อุ้ยอหย่างระเบิดนะอุ้ยอุ้ยกลับก่อน อุ้ย อุ้ยอหย่างนะทุกคน อย่างอุ้ย เอ้า เอ้า อุ้ย อุ้ยอย่างเมื่อกี้อุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่างนะเมื่อกี้ โอ้ยเมื่อกี้มันเห็นคือลูกกระตาเลยNo no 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 เราไปที่อื่นกันดีกว่าทุกคนหวานว่ามันไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่ โอ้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 โยโอ้โยหวังว่าเราจะอยู่ถึงเช้านะโอ้ยโอ้ยเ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 อ้ยตัวอะไรโอ้ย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 อันนี้ก็วิ่งช้าเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นตัวอะไร เฮ้ยนั่นมันเฮ้ยสัตว์ในตำนานปะน่ะ เอ้ยมันชื่ออะไรอ่ะ อะไรวะ เหมือนจะจำได้แต่ก็จำไม่ได้โอ้ยน้องเล็กเฮ้ย เฮ้ยหัวใจ เฮ้ยมาได้ไง โอ้ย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  โอ้ยลูกกระตามันโรคจิตโอ้ยลูกกระตามันโรคจิตน้องจิ้งจอกช่วยพี่ด้วย อ้า โอ้ยมันตีไม่หยุดเลยเฮ้ยมันโรคจิตเหรอ แล้วมันตีอะไรโอ้ยมันตีน้องอย่าตีน้องโอ้ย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 กลัวก็กลัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า <laughs> มันโรคจิตวะเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยนกเขาแมวนกเขาไม่ใช่นกเรา
What? What the fuck?
เอ้ยจะหนีไปทางไหนเนี่ยมันมีแต่เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยลูกตา SCP อะไรเนี่ย โอ้ยน่ากลัวโอ้ย โอ้ยมันลอยได้ โอ้ย น้องนกช่วยพี่ด้วย น้องนก นกอะไรอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมเรียกญาติมาเยอะขนาดนี้ ไปดีกว่า ให้นกอยู่กันตามลำพังโอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเช้า โอ้โหโอ้โหระเบิดไม่หยุดเลยเฮ้ย โอ้มันต้องเป็นญาติกับไอ้ยักษ์ไซคอบแน่ๆเลยมันระเบิดไม่หยุดเลย โอ้ มันไม่มีที่ให้หนีแล้วทุกคน โอ้ยเสียงอะไร อะไรเนี่ยอุ้ยงู งูหางกระดิ่ง โอ้ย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 มันมาเยอะเลยมันมาเยอะเลยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบตายเนี่ยโอ้ย โอ้เกือบตาย เกือบตายเลยเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ยอุ้ยตายตายอันนี้ตายแน่ๆอันนี้ตายแน่ๆปึ๊ดเดียวนี่ตายเลยปึ๊ดเดียวตายเลย เฮ้เฮ้อย่านะฆ่าตัวตายนะ
อย่ามาแกล้งฉันนะอย่ามากวนฉันนะฉันโดดลาวาตายเลยนะ อย่า
โอ้แล้วนี่ก็สูง เอา เชี่ยอะไรอีกเนี่ย วันว่านอกจากไอ้ลูกตาโรคจิตวันว่า Minecraft ก็โรคจิตเหมือนกันคือแบบให้เด้งแบบเด้งไม่หยุดเลยคลิปเก่าก็เด้งฮัลโหลเป็นอะไร หล่อนเป็นอะไรแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนอินชีเอ้ยไอ้นั่นเป็นสัตว์ในตำนานนี่มันเหมือนตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าอันนี้มันคนละสีกัน เฮ้ยน้องขอขี่หน่อย เฮ้ยอยากขอเห็นใกล้ๆได้ปะ ว่าไงน้องจระเข้นายจะไม่กินเราใช่ไหม น้องน่าจะ กำลังจะพูดว่าน้องน่าจะหลับอยู่น้องพะงาปากใส่โอ้โหจบเลย เสียงอะไรวะ ใครมาทุบมาตีอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ใครมาทุบมาต่ออะไรแถวนี้ อุ้ยบล็อกลอยได้ อุ้ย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  อุ้ยมันลอยได้ อะไรไอเทมลอยได้เหรอ อุ้ยเอามันบินไปไหนแล้ว อุ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ย ว้าย อุ้ยอุ้ย อุ้ยหูก็จะ โอ้กำลังจะพูดว่าเกือบตายโอ้ไม่ไหวเลย โอ้โหเดี๋ยวก็เด้งอีกทีนั่นนะแล้วมาเกิดที่ไหนเนี่ยเราขึ้นเขาดีกว่าขึ้นที่สูงสูงทุกคนการเอาชีวิตรอดที่ดีก็คือขึ้นที่สูงสูงเข้าไปเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ส่วนไหนของโลกอะนะ อุ้ย ลูกกระตายอีกแล้วอ่ะ อะไรเนี่ย น่ากลัวว่ะเอ้ยจะสวัสดีเจ้าฉัดในตำนานสวัสดีนายลงมานี่สิ ลงมานี่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันทำอะไรอุ้ยมันตาเอเลี่ยน SCP ตาเอเลี่ยนไปไหนแล้วอุ้ยเอ้ยได้ยินเสียงเอ้ยมันอยู่นั่นโอ้ยทุกคนมันโรคจิตว้ายโอ้ยโชโชโชชีชวาชัวชู ยิงไม่โดนหรอกทำไมหรอ ไปไหนแล้ว ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ว้าย อุ้ยใกล้มากเลยอุ้ยใกล้มากเลยมันยิงเลเซอร์ลูกตายิงเลเซอร์ได้ อุ้ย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 ผาดหน้าฉิวเฉียดโอ้ยชาชูชาชูอ้า อ้า ไม่โดนหรอกโอ้ย ไม่โดนหรอก ไปไหนแล้ว โอ้ยเสียงอะไรโอ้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  no โอ้ no โอ้ no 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 เฮ้ยเรากลับมาที่เดิมเปล่าวะใช่แหละ โอ้ยแล้วเมื่อไรจะเช้า ทำไม map แต่ละ map ที่ไปเล่นมันต้องแบบเจอสัตว์ประหลาดที่แบบโรคจิตด้วยฮะ โอ้คือแบบอยู่กันแบบสันติสุขไม่ได้เลยคือแบบว่ามาปายาอะไรเนี่ย ไม่ไหวโอ้ย เฮ้ย อุ้ยเจ็บเด้อไม่ใช่ว่าไม่เจ็บเด้อ โอ้ยโอ้ยคือแบบขอมาเอาชีวิตรอดแบบสร้างบ้านอยู่แบบสงบสงบไม่ได้เลย โอ้คือต้องมาวิ่งหนีมากรีดทุกคลิปเลยเงี้ยเหรออุ้ยทุกคนอาหาร เอาให้เก็บดิ อ่ารู้อนาคตเลยฉันจะต้องเด้งอย่างแน่นอน โอ้โหทุกคนหวานว่าหวานทำนายอนาคตได้วะคือเมื่อกี้ หลุดแน่ฮันแน่นี่เก็บได้แล้วโอ้โหมาทุกคนเรามาทำจุดประสงค์ที่เราจะแบบว่าจุดประสงค์ของคลิปนี้ดีกว่า <laughs> ก็คือเราจะมาเอาชีวิตรอดทุกคนเราต้องมาสร้างบ้านจริงไหมจริงแหละใช่ใครแบบว่าเอาชีวิตรอดไม่สร้างบ้านกัน เราไม่แบบลงหลุมอะไรหรอกน่าเบื่อทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยมาได้ไง อุ้ย ไม่ไม่ไม่ฉันว่าแกต้องแบบว่าแกต้องแบบมาใจดีแล้วก็มาใจร้ายทีหลังแน่ๆเฮ้ยทุกคนมันสร้างบ้านให้เราเหรอ เฮ้ย ก็ดีก็ดีอยู่หรอกแต่เธอจะแบบว่าจะฆ่าฉันหรือไม่ เฮ้ยทุกคนดูสิมันสร้างให้ โอเคเราก็ต้องสร้างบ้างละ หวังว่าแกจะใจดีแบบนี้จริงๆนะเจ้าลูกตา โอ้ยเราเอามาทำไมตั้งหลายร้อยอันเนี่ยไม่ไหวเลย อันนี้ก่อนละกัน ชึบโอ้ยเราต้องมีประตูก่อนทุกคน เราห้ามเป็นเกมที่ไม่มีประตูเด็ดขาดเข้าใจไหมฮ่าฮ่า ชึบ ชึบ แล้วก็ชึบโหหลังคายิ่งแย่เลย ทำอันนี้กันดีกว่า ชึบเอามาหนึ่งอันอันนี้ก็เก็บไว้ ชึบ เอ้ยแล้วมันจะปิดไว้ทำไมเนี่ย จะทำประตูเฮ้ยแล้วประตูมันคราฟยังไงวะ ประตูอ๋อโอเค โอเค ประตูสองอัน ชึบชึบชึบ เออมาตั้งสามอันก็พอแหละเอ้ย บ้านโอ้ย โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องแบบว่าฆ่าเราทีหลังแน่ๆเลย เฮ้ยไม่น่าไปเชื่อใจเลยทุกคนเรื่อง คลิปนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆใช่แล้ว ถึงเขาจะใจดีกับเราแค่ตอนแรกแต่หลังๆเขาก็จะแบบว่าเผยท่าแท้ออกมา ไม่เห็นไหมหวานมีสาระทุกคน ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอก